สวัสดีครับ พวกเรา ITHero วันนี้จะมาแนะนำในหัวข้อเรื่อง การตรวจสอบเบื้องต้นและการแก้ไขการใช้งาน Internet ไม่ได้นะครับ ด้วย Windows สิบ นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปเช็คของตัวสายแลนก่อนนะครับ ว่าสายแลนของเราเนี่ยยังเชื่อมต่อกับทางเราเตอร์อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเชื่อมต่อนะครับ ไปที่ข้อสองต่อนะครับว่าเราเตอร์เนี่ยเรายังมีสัญญาณไฟติดอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่นะครับลองเช็คที่ปลั๊กไฟดูนะครับ ทั้งสองข้อนะครับ ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อสายแลนแล้วก็มีไฟติดด้วยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราลองเปิดเบราว์เซอร์เข้ามานะครับ พิมพ์ไปว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ของเรานะครับ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้แต่หน้าจะไม่เหมือนกันนะครับ แสดงว่าเรายังเชื่อมต่อกับ Internet ได้อยู่นะครับ แต่ทั้งสามข้อยังไม่มีการเชื่อมต่อเลยครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ ให้เรากด Start ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ เพื่อเปิด Command Line นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งไปว่า ipconfig นะครับ ตามด้วย slash release นะครับ จากนั้นนะครับ พิมพ์อีกคำสั่งนะครับ ipconfig ตามด้วย renew นะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อ ไอ พี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหน้าจอขึ้นมาแสดงตัว ไอ พี ตัวนี้นะครับ แสดงว่าตัวนี้ Internet เรายังเชื่อมต่ออยู่นะครับ หรืออีกหนึ่งวิธีนะครับ ให้พิมพ์คำว่า ping นะครับ ping ตามด้วยเว็บไซต์ เช่น Google ก็ได้ครับ ตามด้วยลบ t นะครับ ตัวนี้เป็นการเราจะทดสอบว่า Internet ของเราเวลาเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ Google อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นแสดงแบบนี้นะครับ แสดงว่า Internet เราเชื่อมต่อปกตินะครับ ถ้าทั้งสี่หัวข้อที่กล่าวมานะครับ ยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะต้องรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะให้ตัว Windows ช่วยในการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ โดยการไปคลิกที่ตัว Network ด้านล่างนะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นเลือก Troubleshooting Problem นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลย ระบบจะทำการเช็คการเชื่อมต่อนะครับ ผมเลือกเป็น All Network นะครับ ถ้าเกิด Network มีปัญหานะครับ จะขึ้น Alert ให้เราคลิกนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้าชม หากใครมีคำถามข้อสงสัย สามารถกดแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ไอ ที ฮีโร่ สุดท้ายนี้ฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกับ ITHero กันใหม่นะครับ